รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทาโกยากิไม่ใช่ นี่คือข้าวจี่ครับข้าวจี่ที่เป็นรูปทรงกลมครับ ตอนนี้ผมอยู่กับสาวๆครับ เทศบาลตำบลชัยวารีสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ที่เมืองข้าวจี่ฮะที่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเพราะว่าที่นี่เขากำลังมีการจัดงานประเพณีบุญข้าวจี่ครับเป็นประเพณีประจำปี ซึ่งจะรวบรวมเอาของดีครับที่อยู่ในอำเภอโพชัยรวมไปถึงจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะมาอวดโฉมกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นงานที่คนชาวอำเภอโพชัยเนี่ยจะได้มาเดินซื้อของกันนะครับ พาลูกจูงหลานเข้ามานะครับ สนุกสนานมากๆ แน่นอน วันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ว่าสีสันของงานนี้จะเป็นยังไงกันนะครับ ไปเลย สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บโอ้โหเยี่ยมบูธแรกนี่มาจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอโพชัย
ค่ะ
คุณแม่เป็น
ประธานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอโพชัยค่ะ
ครับผมคุณแม่ชื่อ
คุณแม่ลำพูนชัยชนะค่ะ
ครับผมคุณแม่ครับ ในกองทุนเนี่ย มีภารกิจหน้าที่ทำอะไรบ้างอะครับคุณแม่
รัฐบาลมีนโยบายให้เงินสนับสนุน
ครับ
โดยให้สตรีกู้ยืม เขาถึงเรียกว่ากองทุนพัฒนาบทบาทสตรี
อ๋อ
กองทุนนี้กองทุนจะมีเงิน
ครับ
ให้สตรีกู้ยืมเงินโดยอัตราดอกเบี้ยต่ำ
ครับ
มาประกอบอาชีพของสตรี
อืม
ค่ะ
นะ แล้วก็เป็นการรวมกลุ่มกันของส่วนใหญ่จะเป็นแม่บ้านเนี่ยเนาะ
ค่ะรวมกลุ่มกัน ค่ะ
ครับ
เดิมๆแม่บ้านเขาก็ทำอยู่แล้วเขาก็ทำอยู่แล้วมีกลุ่มอยู่แล้วทีนี้ทางกองทุน
ครับ ครับ
พัฒนาบทบาทสตรีเขาจะคือเข้ามาสนับสนุนให้สตรีมีบทบาทยิ่งขึ้น
อืม ครับผม
จากเดิมที่อาจจะ ผลิตภัณฑ์ผลผลิตเราอาจจะไม่มีคุณภาพเท่าไหร่
ครับ
ไม่ดีเท่าไหร่ทีนี้เราก็ กู้เงินมาปรับปรุงมาพัฒนา
ครับ อา
ให้กิจกรรมให้อาชีพเราดีขึ้น
ครับ
แล้วต่อขยายเครือข่ายต่อยอดอาชีพไปเรื่อยๆมันจะเป็นการสร้างรายได้
อืม ครับผม
สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตครอบครัวของสตรีด้วยค่ะ
ครับ แล้วเรามาสร้างสรรค์ผลงานอะไรที่ออกมาสู่ท้องตลาดบ้างครับคุณแม่
อย่างอำเภอโพชัยนี้นะคะ
ครับ
อำเภอโพชัยนี้ก็จะเป็นผ้าที่เป็นอัตลักษณ์ของอำเภอโพชัย
คือผ้า
ผ้าลายตาคลี่ที่เราเห็นเนี่ยเรียกว่า
ลายอะไรนะครับ
ลายตาคลี่คลี่
ตาคลี่
คลี่คือคลี่ออกมาจะเป็นคู่
อ๋อ
ค่ะมันจะเป็นลายคู่ลายคลี่แบบนี้
ครับผม อืมวิธีดูยังไงครับคุณแม่
มันจะมีลายมันจะคู่กัน
อ๋อเนี่ย2 ช่อง2 ช่องอย่างงี้ครับ
มันจะคู่กันคู่กันเขาเรียกตาคลี่คลี่ออกมามันจะเป็นตาค่ะคลี่ออกมาจะเป็นมันขยายออกมาจะเป็นคู่คู่เขาเรียก
อาคลี่ อา
โบราณเขาถื
ครับ
อว่า ตาคลี่ก็เหมือนคู่กัน
อืม
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นทอผ้า
ครับ
เป็นสัญลักษณ์บอกว่าอย่าหนีจากกันบอกง่ายว่าอย่าห่างล่างกัน
อ๋อ อา
เขามีที่มาที่ไปสมัยโบราณ
ครับ นี่คือความหมาย
นี่คือความหมาย
อยู่เป็นคู่กันอย่างงี้
อยู่เป็นคู่กัน
ครับผม นี่เป็นองค์ความรู้นะครับที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นเลยตั้งแต่
ค่ะตั้งแต่บุญบรรพบุรุษเลย
รุ่นบรรพบุรุษ ครับผมนะฮะแล้วในกลุ่มเนี่ยมีผู้สูงอายุด้วยไหมครับ
มีค่ะ
อา
เราต้องสืบทอดจากผู้สูงอายุมาแล้วต่อลูกต่อลูกต่อหลาน
ครับ ครับ
ฝึกสอนเยาวชนให้นำเอาหลักสูตรเข้าไปในโรงเรียน
อ๋อ
เพื่อครูบาอาจารย์จะได้ถ่ายทอดประเพณีวัฒนธรรมของอำเภอเราให้
ครับ
คงอยู่คู่กับอำเภอ
ครับ
เป็นผ้าอัตลักษณ์ประจำอำเภอ
ครับ
ค่ะผ้าลายตาคลี่
อือฮึ
คลี่
เขาบอกว่าการสร้างสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุเนี่ย ใหญ่ๆเลยเนี่ยก็จะต้องมีเรื่องเศรษฐกิจสังคมสุขภาพสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
อย่างเศรษฐกิจเนี่ยเรามารวมตัวกันทำงานกันมีรายได้เข้ามา
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมแล้ว
ให้เขามีความสุขให้เขามีรายได้ให้เขามีเพื่อนเขาจะไม่ได้เหงาเขามีงานทำเขาจะไม่ว่างงาน
อา ครับ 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 อืม
แล้วไม่เกิดโรคซึมเศร้า
ครับผม
ไม่เกิดความคิดฟุ้งซ่าน
ครับ
ผู้สูงอายุก็ เหมือนว่าตัวเองมีคุณภาพมีคุณค่ามากยิ่งขึ้น
อ๋อ อา
เพราะว่าเราจะปล่อยให้เขาอยู่ตามลำพังเขาก็
ครับ
คือพูดง่ายๆถ้าอยู่ตามลำพังอาจจะเกิด หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
อืม
เราก็เลย จาก ภูมิปัญญาท้องถิ่นเรานำมาพัฒนาให้เยาวชนมาต่อยอดเพิ่มเครือข่าย
ครับผม อา ครับ
สร้างเครือข่ายแล้วจาก ปกติเคยทอผ้าลายตะขี้อย่างเดียวทีนี้เราก็มาทอหลายๆอย่างใส่กันเราพัฒนาไปเรื่อยๆ
ครับผม อาครับ ครับ
ค่ะ
นี่คือบูธแรกเท่านั้นนะฮะจะเห็นได้ว่าเนี่ยนะครับมีของที่ระลึกต่างๆมากมายให้ซื้อกลับบ้านไปนะครับแปรรูปเป็นหลายๆอย่างกระเป๋าก็มีนะครับผ้านะฮะหรือว่าจะเป็นพัดเป็นเสื่อ
ค่ะ ค่ะ เป็นเสื่อ
โอ้โฮมีหมดเลยเป็นของที่อยู่ในท้องถิ่นของเราเองใช่ไหมคุณแม่ครับผ้ม
ค่ะ ท องถิ่นเราเองเราทำเองทอเอง
ครับ ครับผมสามารถจะติดต่อซื้อสินค้าเหล่านี้ได้ยังไงสำหรับคนดูที่อยู่ทางไกลครับผม
อ๋ออยู่ทางไกลก็ติดต่อที่ประธานบทบาทสตรีอำเภอก็ได้ค่ะผ่านก็ได้ผ่านเพจโพชัย
ครับ
แล้วก็
ครับ
087-861-1464 ติดต่อได้ตลอดเวลาค่ะ
ครับผม อานะครับ
สนใจติดต่อได้ค่ะ
ขอบ
เดี๋ยวจะประสานงานให้กลุ่มทีมงานเขาเองค่ะ
ได้ครับขอบพระคุณครับคุณแม่ขายดีขายดีนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
การประกวดควายในงานบุญข้าวกี่ปีนี้นะครับ เนื่องจากว่า คนโพชัยเป็นอำเภอที่เลี้ยงโคกระบือจำนวนมาก ที่อำเภอโพชัย ส่วนใหญ่จะมีฟาร์มกระบือที่มีมูลค่าสูง ชาวบ้านให้ความนิยม เพราะว่ามีพื้นที่ในการปลูกหญ้านะครับ เลยและ เกษตรกรให้ความสนใจในการเลี้ยงโคกระบือนะครับ ซึ่งเพิ่มมูลค่าถ้าควายสวยงาม ควายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่สวยงามนะครับ จะขายได้ในราคาที่สูงครับผม
สวัสดีครับ ผมมาจากแทนคุณควายไทย ค่ายโรงพยาบาลสัตว์ขวัญใจสัตว์เลี้ยงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ วันนี้นำเจ้ามนแคนมาโชว์มาร่วมงานประกวดควายเพื่อสืบสานอนุรักษ์ควายไทยของเราครับในวันนี้
ครับ
ครับผม วันนี้ผมก็นำเจ้ามนแคนมาหนึ่งตัว
ครับ
ครับผมมาร่วมงานเราด้วยครับผม
ครับท่านปศุสัตว์ครับนอกจากนี้แล้วยังมีกิจกรรมไหนที่น่าสนใจครับงาน
ครับใน งานบุญข้าวกี่เราจะมี ประกวด การทำข้าวกี่นะครับ จะประกวดลาบแซบนะครับเพราะว่า คนโพชัย ชอบกินเนื้อโคนะครับ ก็เลยประกวดเนื้อโค ทำลาบนะครับ ปีหน้าก็จะทำกิจกรรมแข่งขันกันกิน เนื้อซอยจุครับ เพื่อเป็นวัฒนธรรมของ <laughs> คนโพชัยครับผม
อื้อหือ ทาโกยากิไม่ใช่ นี่คือข้าวจี่ครับข้าวจี่ที่เป็นรูปทรงกลมครับ ตอนนี้ผมอยู่กับสาวๆครับ เทศบาลตำบลชัยวารีสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดี
ผมกำลังทานข้าวจี่ที่เป็นรูปทรงที่ไม่ค่อยเห็นเขาเรียกอะไรฮะเนี่ย
อันนี้เป็นข้าวจี่ไฮเทคค่ะ
ยังไงครับ
ข้าวจี่ไฮเทคตัวนี้ก็คือจะแตกต่างจากข้าวจี่ มีอยู่2ชนิดนะคะที่ทางซุ้มเทศบาลตำบลชัยวารีของเราทำนะคะก็จะมีแบบข้าวจี่โบราณค่ะแล้วก็อันนี้เป็นข้าวจี่แบบไฮเทค
ครับ อือฮึ ครับ ต่างกันยังไง
แตกต่างกันก็คือว่าขอเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะคะค่ะสำหรับตัวนี้เนี่ยคือจะเป็นข้าวจี่ที่ไม่ได้ผ่านการมูนคือนึ่งข้าวเหนียวให้สุกค่ะแล้วก็ทำการปั้น
ครับ อืม อ๋อ
ค่ะแล้วรูปแบบนะคะแล้วแต่ใครจะทำให้มันเป็นทรงรีแบบนี้หรือจะเป็นแผ่นกลมๆแบนๆคืออันนี้คือแล้วแต่แต่ว่า
ครับ ครับ
อันนี้เป็นแบบสมัยโบราณก็คือว่ามันจะทำให้สุกง่าย
ครับ
ค่ะแล้วก็ดูน่ารับประทาน
ครับผม
นะคะแบบโบราณเลยก็คือจะเป็นรูปแบบนี้
ฮะ
ค่ะแล้วตัวนี้ก็คือจะใช้เกลือค่ะในการปั้นแล้วก็ในการปรุงไข่
อืม ครับผม
ค่ะอันนี้ที่เห็นสีแตกต่างนั่นก็คือยังไม่สุกยังไม่ได้ทาไข่
อ๋อ
ก็คือ ปั้นจากข้าวเหนียวค่ะแล้วก็ไข่เนี่ยไข่กับเกลือเราจะตีผสมกัน
ครับ ไข่กับเกลือผสมกันแล้วอยู่ในนี้นะครับ
ใช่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 
นี่
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะพอทาเกลือเสร็จแล้วก็จะเป็นสีเหลืองอร่ามแบบนี้ค่ะน่ารับประทานคล้ายๆกับเม็ดข้าวไหมคะประมาณนั้นเลย
ครับ ครับผม คล้ายๆ อา
ค่ะอันนี้ก็คือยังไม่พร้อมที่จะชุบไข่หรือว่าทาไข่นั่นเองนะคะค่ะ
ต้องเอาขึ้นบนไฟเนี่ยนานแค่ไหนกว่าจะชุบไข่ได้
ก็ขึ้นอยู่กับว่าไฟแรงหรือไม่แรงแต่ถ้าไฟพอดีๆหน่อยหนึ่งเนี่ยคือจะต้องคอยดูตลอดเพราะว่าความสุกหรือว่าความพอดีของข้าวเนี่ยคือ
ครับ อา
มันจะค่อยๆกลิ้งไปเรื่อยๆเพื่อที่ว่าความร้อนมันจะได้ทั่ว
อื ม ครับผม
ค่ะนั่นเองนะคะค่ะอันนี้เป็นแบบ โบราณ
โบราณ
ใช่ค่ะแบบโบราณเนี่ยคือจะเป็นแบบ
ครับ
เนี่ยค่ะอันนี้คือ
แจ่วบอง
เป็นแจ่วบองนะคะเป็น signature เลยที่จะใช้ทานคู่กันกับแบบข้าวจี่แบบโบราณ
นี่ อ๋อหอม
นะคะถูกปากชาวอีสานมากๆเลยใช่ค่ะหอมมากค่ะ
ครับ หอมมาก
ค่ะคนเฒ่าคนแก่ชอบแล้วส่วนตัวนี้เนี่ยคือไม่ใช่แค่เฉพาะทาไข่อย่างเดียวนะคะก็จะมีน้ำอ้อย
ครับ ครับ
ถ้าหากว่า
น้ำอ้อย
คนเฒ่าคนแก่คนไหนชอบนะคะมันเค็มไม่ชอบเค็มอะไรอย่างเงี้ยก็จะเปลี่ยนมาเป็นน้ำอ้อยน้ำอ้อย
ครับ อา
อาจจะเป็นน้ำอ้อยสดอันนี้คือที่เห็นอยู่คือน้ำอ้อยสดนะคะแต่ว่าก็จะมีอีกน้ำอ้อยประเภทหนึ่งก็คือน้ำอ้อยที่กวนแล้วจะเป็นก้อนสีน้ำตาลก็จะทำให้มันเป็นชิ้นเล็กนิดหนึ่งแล้วก็ยัดไส้เข้าไปข้างใน
อืม ครับ ก็จะมีความหวานอยู่ในนั้น
นั่นเองใช่มีความหวานอยู่ในนั้นหวานจากธรรมชาตินั่นเองค่ะ
ครับผม
ค่ะและส่วนตัวนี้นะคะที่บอกว่าเป็นข้าวจี่ไฮเทคนะคะก็คือจะทำคล้ายๆกับ
ครับ
ทาโกยากิ
เออ
อุปกรณ์ที่เราทำแตกต่างกันก็คือตัวนี้จะใช้จากถ่านธรรมชาติเป็นเตาถ่านธรรมชาติ
ครับ
ค่ะส่วนอันนี้จะเป็นเตาไฟฟ้า
เตาไฟฟ้าเลย
ใช่ค่ะก็คือข้าวเหนียวแตกต่างก็คือว่าข้าวเหนียวเราจะต้องเอามาทำการมูนก่อน ข้าวเหนียวมูนนะคะที่เราเรียก
อืม ผสมอะไรบ้างครับ
ข้าวเหนียวมูนเนี่ยคือจะทำเหมือนกับข้าวเหนียวมะม่วง
อ๋อ
ใช่ค่ะแต่ว่า ตัวที่มูนตัวนี้ก็คือจะไม่มูนเหนียวหนืดหรือว่าใส่ผสม
อา
กะทิกับน้ำตาลมากจนเกินไป
ครับ พอมันๆนะ
ใช่ค่ะพอมันๆเพราะว่าถ้าเราทำเหมือนกับข้าวเหนียวมะม่วงเลยนี่คือจะปั้นไม่ได้
ครับ อาครับ
ค่ะเพราะเวลาลงเตาปุ๊บนี่มันจะ
แตกเลย
ใช่ค่ะมันจะไม่จับกันเป็นก้อน
อ๋อ ครับ
ค่ะตัวนี้ก็คือ signature คือจะยัดไส้
ๆมีไส้เมื่อกี้ผมกัดเข้าไปแล้วมัน
มีไส้ อืมจะมี
มีหลายรสชาติ
ใช่ค่ะบางที่นะคะ มีพริกเผาด้วย
ครับ
ค่ะมีมันม่วงใช่ไหมคะคุณแม่ค่ะมีหมูหยองค่ะ
อา
มีเผือกค่ะมีอะไรนะคะฟักทองมีเยอะเลยนะคะเป็นไส้หวานค่ะเรียกง่ายๆว่าเป็น
สูตรนี้คิดค้นมายังไงครับเนี่ย
คิดค้นมาก็คือว่าคือเพิ่มความหลากหลายสร้างวิวัฒนาการขึ้นมา
อา ครับผม
ให้แตกต่างจากเดิมค่ะเนื่องจากสมัยก่อนเนี่ยก็คืออันนี้คืออยู่คู่ชาวอีสานมานานแล้วใช่ค่ะทีนี้พอ
ครับ ครับผม
ก็คนยุคใหม่ใช่ไหมคะก็เริ่มอยากจะทำยังไงดีให้มันแบบ
ครับ
มีอะไรที่แตกต่างมากขึ้นค่ะน่าสนใจมากยิ่งขึ้น
แตกต่าง อืม ครับ
นั่นเองเป็นจุดขายของเรานะคะแต่ว่าที่เห็นอยู่นี้คือตลอดทั้งงาน3วันของเทศบาลตำบลชัยวารีทำแจกฟรีนะคะ
แจกฟรีด้วย
ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ขายนะคะ เวลาที่มีใครที่
อ๋อ
walk in เข้ามา
ครับ
ในเต็นท์ในซุ้มนิทรรศการของเราเนี่ยคือหิ้วกลับบ้านได้เลยฟรีๆ
โอ้โฮเอางั้นก็เอาสิครับ
อืม อ๋อ <laughs>
อ๋ออ๋อยั ง
ได้เลยค่ะ
อ๋อ ครับผม
ค่ะ
แบบนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นองค์ความรู้ที่มาจาก คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเลยครับผม
ใช่ใช่ค่ะ
แล้ว ในจำนวนของคนที่มาช่วยกันทำเนี่ยก็มีทางผู้สูงอายุด้วยเนาะ
ใช่
นะครับก็มาแบ่งปันความรู้ถ่ายทอดให้กับคนรุ่นใหม่ยังไงบ้างครับคุณแม่ สอนเขายังไงบ้าง
สอนให้เขารักษาประเพณีดั้งเดิมไว้นะคะ
อ๋อ ครับ
นี่ก็แบบว่าต้องมีความสามัคคีรักสามัคคีมารวมกลุ่มกันทำ
อืมดีไหมครับที่มาสามัคคีมารวมกลุ่มกันทำงานแบบเนี้ย
ดีค่ะก็มีความสุข
อาสุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจเบิกบานเนาะนะครับแล้วตังค์เก็บไว้ที่ไหนครับเนี่ย <laughs> อ๋อไม่ได้ขายใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่านอกเหนือจากงานเนี่ยเราทำเป็นอาชีพด้วยไหมครับ ก็มีบ้างเนาะอืม
เขาก็สั่งอยู่ว่าบุญข้าวจี่อยู่ที่บ้านเขาก็สั่งว่าให้แม่ทำมาขายด้วย
อา ครับ โอเค ครับ อื
อ๋อ
มแพ็กเกจแบบนี้เหรอครับประมาณนี้นะ
ใช่ค่ะเป็นรายได้เสริมเออ
โอ้โฮมี6ก้อน20บาท ไม่แพงเลยนะครับถ้าเกิดใคร ตอนนี้ไม่ขายนะแต่ถ้าเกิดว่าหมดงานนี้ไปสามารถสั่งได้ใช่ไหมคุณแม่
อา สั่งได้
ติดต่อได้ทางไหนดีครับ ช่องทางไหนดี ติดต่อมาที่ทางเทศบาลก็ได้ไหม
ได้ค่ะเพราะว่าคุณแม่ทุกท่านที่อยู่ที่นี่ก็คือท่านอยู่ในกลุ่มโรงเรียนผู้สูงอายุอยู่แล้ว
ครับผม ครับ อ๋อ
ใช่ค่ะก็จะไม่ได้มีแค่กิจกรรมตรงนี้ก็จะมีอีกหลากหลายอย่างเลยทีเดียวค่ะ
ครับ อืม
ก็ให้แม่ๆนะคะไม่ได้มีเวลาว่างหมายความว่า อยู่บ้านก็ไม่เหงาเดียวดายนะคะ
อืม
พอมาที่เทศบาลของเรานี้ก็จะมีกลุ่มโรงเรียนผู้สูงอายุ ซึ่งจะให้ผู้ที่เกษียณแล้วเนี่ยมีเพื่อนนะคะได้คุยกันได้เข้าสังคม
ครับ
แล้วก็ได้ทำอะไรที่มีประโยชน์ อย่างเช่นตัวอย่างเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ก็คือจะได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับเยาวชนรุ่นหลังนะคะ ก็คือวัฒนธรรมตัวนี้ก็ไม่ได้เลือนลางหายไปไหน
อืม
นะคะ ก็ยังสืบทอดให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานต่อๆไปนั่นเองค่ะ
ครับ อืมนะฮะสิ่งแวดล้อมที่เหมาะกับผู้สูงอายุ4ด้านมีครบเลยนะครับเศรษฐกิจนะฮะเรามาช่วยกันทำงานแบบนี้แล้วเราก็ไปออมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่
ในหมู่บ้านของเรานี่ก็มีนะครับกองทุนต่างๆ
ใช่ค่ะ
สามารถไปออมได้
ใช่ค่ะ
นะครับ สังคมนะฮะก็ ช่วยกันเรียกว่าสืบสานประเพณีดั้งเดิม่
ใช ใช่อนุรักษ์ให้คงอยู่ค่ะ
นะครับ สุขภาพก็ดีเห็นไหมครับ
ใช่
รอยยิ้มแจ่มใส
ค่ะ คือสังเกตดูคุณแม่แล้วเนี่ยคืออายุ60อัพกันทุกคนแต่จริงๆแล้วคือดูหน้าตาแล้วบุคลิกภายนอกนี่คือไม่น่าจะถึง
นะฮะ นี่ ผมต้องถามย้ำ
ถูกไหมคะ
โอ้
อ๋อ65แล้วค่ะ
ผมต้องถามย้ำว่าถึง60กันหรือยังนะครับยังไม่ค่อยมั่นใจนะครับสิ่งแวดล้อมก็ดีด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะโอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราได้มาเห็นเรื่องดีๆตรงนี้นะครับขอบคุณมากเลยทุกๆท่านนะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะยินดีมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
อร่อยมากอร่อยมาก เดินเที่ยวงานประเพณีบุญข้าวจี่ของดีเมืองโพชัยนะครับในช่วงกลางวันแล้วเนี่ยช่วงค่ำๆนะครับก็จะมีสีสันของงานอีกนะครับตอนนี้นะครับมาพูดคุยกับท่านนายกนะครับอยู่กับผมตรงนี้นะฮะสวัสดีครับท่านครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม คุณค่าของงานนี้ครับท่านนายกมองว่ามีอะไรที่เป็นความพิเศษนะครับที่ทำให้จิตใจเราใจฟูใจพองโตครับ
ก็เป็นลักษณะของการจัดงานเพื่อที่จะให้ลูกหลานเราได้รับรู้ถึง ฮีต
ครับ
12 ของ 14 ซึ่งเป็น หนึ่งในฮีต12 ก็คือบุญข้าวจี่
ครับผม
นะครับเพื่อที่ให้ลูกหลานของเราได้ อนุรักษ์และวัฒนธรรมเอาไว้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสเข้ามานำสินค้าการเกษตรเข้ามานะครับในการขายก็มีการเปิดบูธ
อืม ครับ ครับ
มีการออกนิทรรศการนะครับเกี่ยวกับที่ไปที่มาของประเพณีบุญข้าวจี่ครับนั่นก็คือ
ครับ ครับผม
เป็นคุณค่าทางด้านจิตใจให้เด็กเขาได้ดำรงและสืบทอดไว้ครับ
นะฮะได้เห็นข้าวจี่อยู่ด้านหลังข้าวจี่ยักษ์ขนาดใหญ่
ใช่ครับใช่ครับครับครับ
นะครับทำไมเมืองนี้ถึงเป็นเมืองข้าวจี่ฮะ
ดั้งเดิมเลยนะครับแต่เราพัฒนาจากงาจากบุญแตงโมนะครับเพิ่งมีชาวบ้านเกษตรกรในท้องที่อำเภอโพชัยที่ปลูกแตงโมกันเยอะ
ครับ อ๋อบุญแตงโมมาก่อน
ครับผมแล้วก็ช่วงหลังมาก็เลยมาเปลี่ยนเพราะ รูปแบบของการปลูกแตงโมก็จะหายไปที่อื่นด้วยครับก็เลยนำเอาฮีต12ของ14ฮีตใดฮีตหนึ่งของ ประเพณีเรานะครับทางร้อยเอ็ดก็จะมี
ครับ
พระบุญพระเวทนะครับจังหารก็มีบุญกุ้มข้าวนะครับโพชัยก็เลยยึดเอา
ครับ ครับ
บุญข้าวจี่นะครับเป็นตัวหลักเป็นไฮไลท์ของงานครับ
ครับ นะฮะเป็นประเพณีที่สืบสานกันมานาน
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับแล้วเห็นเยาวชนคนรุ่นหลังเนี่ยมา สืบสานต่อ
ใช่ครับใช่ครับ
ท่านนายกเห็นแล้วมีความรู้สึกไงฮะ
ก็รู้สึกภูมิใจครับเด็กรุ่นใหม่ก็ได้หันเข้ามาได้รับรู้รับทราบเกี่ยวกับประเพณีนะครับซึ่งเราได้สืบทอดกันมาช่วงนี้ก็เป็นปีที่
ครับ ครับ
29 พอดี
ครับ
นะครับหลังจากที่เราได้จัดให้ พัฒนาการจัดขึ้นมารูปแบบขึ้นมาใหม่ๆเรื่อยๆขึ้นครับก็เด็กๆนะครับก็ให้ความสนใจก็จะมีการแสดงของเด็ก
ครับ ครับ
มาด้วยมาเสริมด้วย
ครับ
จากการเที่ยวชมงานก็เห็น หลายๆรุ่นนะครับที่เข้ามาเที่ยวชมงานก็ถือว่าเราให้เด็กเขาได้ซึมซาบไปในตัวด้วยนะครับ
ฮะ ครับ ครับถือว่าเป็นงานของครอบครัวจริงๆ
ใช่ครับใช่ครับ
ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายลงมาเลย
ใช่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 
นะฮะจะได้แบบว่ามีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นในครอบครัว
ครับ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 ก็ถือว่าได้
ครับผม
สังคมเกี่ยวกับระบบครอบครัวก็ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ ครับ ในทุกๆปีเนี่ยเทศบาลตำบลชัยวารีก็มีของดีมาโชว์ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ครับอย่างปีนี้ก็มีอะไรบ้างครับ
อยู่ในบูธของเราก็จะมี
ครับ
ประวัติของบุญข้าวกี่นะครับที่เราทำได้รับความร่วมมือจากช่างภาพ
ครับ ครับผม
ซึ่งเป็นลูกหลานของอำเภอโพชัยนะครับได้มาทำสกู๊ปแล้วก็ได้มาทำวิถีชีวิตของคนอีสานเอาไว้แล้วก็มีข้าวจี่มีนิทรรศการให้ความรู้ต่างๆมากมายครับผม
อา อืม ครับ ครับ เมื่อสักครู่ผมแอบไปชิมมาแล้วอร่อยมากครับท่านครับนายก <laughs> อร่อยจริงๆครับผมแล้วในปีหน้าครับสำหรับปีนี้อาจจะมาไม่ทันแล้วแหละนะครับคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านปีหน้านะครับอยากให้มากันท่านนายกครับจะเชิญชวนยังไงดีครับ
อ๋อ <laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก อ่า ครับสำหรับพี่น้องนะครับที่พลาดปีนี้นะครับอย่าลืมปีหน้านะครับเราได้รับความร่วมมือจากทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วก็ทีมงานของท้องถิ่นทุกท้องถิ่นนะครับให้การสนับสนุนแล้วก็ช่วยกันพัฒนารูปแบบนะครับในการจัดงานนะครับเพิ่มสีสันให้มากขึ้นนะครับก็ได้รับไอเดียมากๆจาก
ครับ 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 ครับ
ทีมงานรุ่นใหม่ของเยาวชนได้เข้ามาเปิดเสริมให้
อา
งานมันมีสีสันมากยิ่งขึ้น
ครับ
นอกเหนือจากข้าวจี่แล้วก็จะมีไฮไลท์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นแล้วก็มีการพัฒนาไปทุกปีครับผม
ครับ เดี๋ยวจะยิ่งใหญ่และแปลกใหม่ขึ้นไปอีก
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะฮะติดตามรอชมให้ดีนะครับแต่ว่าในช่วงนี้นะครับก็ในช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับ สำหรับในช่วงนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านนายก เทศมนตรีนะครับตำบลชัยวารีนะฮะขอบพระคุณมากๆครับขอบคุณนะครับ
ครับผมครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ในช่วงท้ายนี้นะครับมีความสวยงามครับเกี่ยวกับการประกวดสาวงามประเพณีบุญข้าวจี่นะฮะของเมืองโพชัยนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดให้ได้ดูกันด้วยอย่าลืมติดตามกันนะครับวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับ